ช่วงสุดท้ายแล้วครับของคิวทอง OnTv ครับโดยปตทและการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับ
อ่าครับ
ช่วงนี้เราต้องตามหาใครไหมไม่ต้องนะ
ไม่ต้องละไม่ต้องนะครับตามหาเฉพาะอาจารย์ต่ายครับคุณชูชาติไตรรัตนประดิษฐ์นั่นเองนะครับ
ตามหาคนนี้คนเดียวก็พออืม อ่าคนนี้เนี่ยไอ้หนุ่มจากแดนชาละวันครับ
ใช่นะครับ
วันนี้มีเทคนิคสวยๆมาฝากกันในช่วงนี้ฮะเทคนิคสนุกเกอร์กับอาจารย์ต่ายพิจิตรครับ เทคนิคสนุกเกอร์โดยต่ายพิจิตร สนับสนุนโดย บริษัทปตทจำกัดมหาชน พลังที่ยั่งยืน การกีฬาแห่งประเทศไทย
สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งครับในช่วงเทคนิคสนุกเกอร์กับต่ายพิจิตรครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการแก้สนุกครับสำหรับมือหัดใหม่ครับจะมีปัญหาเยอะในการแก้สนุกนะครับทีนี้การแก้สนุกก็จะมีวิธี วันนี้เราจะมาพูดถึงการแก้สนุกชิ่งเดียวก่อนเดี๋ยวคอยชมกันนะครับครับอันนี้เป็นวิธีการคิดก่อนนะฮะที่เราจะแก้สนุกนะครับที่ผมตั้งนะฮะ จะสังเกตได้ว่านะครับโต๊ะสนุกเกอร์มาตรฐานเนี่ยนะครับความยาวนั้นสิบสองฟุตครับจากท้ายมาหัวโต๊ะ สิบสองฟุตโดยประมาณความกว้างครับจากชิ่งนี้มาชิ่งนี้หกฟุตโดยประมาณนะครับจากน้ำเงินนะครับ ไปขอบชิ่งหกฟุตถูกไหมฮะเราแบ่งครึ่งโต๊ะน้ำเงินไปด้านล่างอีกหกฟุตจากน้ำเงินมาชมพูสามฟุตนะครับตรงนี้คือสามฟุตจากชมพูไปชิ่งสามฟุตแต่ถ้าจากน้ำเงินมาจุดน้ำตาลอันนี้มากกว่าสามฟุตถ้าถึงแดงเนี่ยคือสามฟุตจะสังเกตนะครับเพราะว่าจากชิ่งเนี่ยฮะมาเส้นเมืองหรือว่าตัวดีเนี่ยเจ็ดสิบสามเซนติเมตรเองนะครับตรงนั้นนะฮะอ่ะทีนี้ถามว่าเกี่ยวอะไรกับการแก้สนุกนะที่ผมทำแบ่งครึ่งของโต๊ะเนี่ยเพื่อหนึ่งนะครับ จะสังเกตว่าถ้าแทงจากลูกขาวที่ปากหลุมตรงนี้นะครับ ผ่านแนวชมพูนะฮะที่ผมตั้งไว้เนี่ยฮะแนวชมพู ทิศทางของลูกขาวที่วิ่งเนี่ยฮะจะวิ่งมาที่หลุมกลางโดยประมาณ ถ้าแทงไม่แรงนักอ่าเดี๋ยวคอยชมนะครับ จะสังเกตนะครับว่าจะวิ่งมาโดยประมาณถามว่าเกี่ยวอะไรกับการแก้สนุกนะครับสมมุติว่านะครับแดงอยู่ตรงนี้นะครับลูกมันสนุกนะครับแดงอยู่ตรงนี้ อยู่แนวเส้นตรงเดียวกับหลุมใช่ไหมครับเผอิญโดนวางสนุกนะครับ ชมพูบังตรงนี้ ถามว่าจะแก้ยังไงอ่าแล้วก็วิธีครับเราก็เดินมาดูครับแนวที่เป็นตั้งฉากกับแนวชมพูถูกไหมครับเรารู้ว่าแทงจุดตรงเนี้ยขาวจะวิ่งไปหาหลุมอ่าวิธีแก้สนุกชิ่งเดียวครับแล้วก็แทงตรงตำแหน่งชมพูเลยนะครับ ครับอ่าอันนี้ก็แก้ถูกถูกไหมครับอ่าถ้าสมมุติว่าและสนุกเหมือนเดิม ทำยังไงครับ เราก็ทดจุดนะฮะเรารู้ว่าแทงไปตรงนี้นะครับเส้นทางของลูกขาวที่จะวิ่งเนี่ยไปหลุมอ่าแล้วก็ทดมาอย่างน้อยประมาณหนึ่งลูกสนุกครับให้ก่อนแนวชมพูนะครับเส้นทางขาวก็จะวิ่งแคบลงนะครับคอยชมครับ ครับในทำนองกลับกันนะครับถ้าขาวอยู่แนวเส้นตรงกับหลุมนะครับเราจะแทงแก้ลูกแดงหรือสีอยู่แถวแถวหลุมมุมตรงนี้นะครับแล้วก็แทงแบบกลับหัวกลับหางครับแทงไปที่แนวชมพูเหมือนกันใช่ไหมฮะลูกขาวก็จะวิ่งทิศทางขาวก็จะวิ่งไปหาหลุม นะครับอ่าทีนี้ในมุมนี้นะครับหลุมกลางเหมือนกันครับแทงไปแนวครึ่งหนึ่งครับขาวก็จะวิ่งมาหลุม นะครับถ้าแทงจากหลุมนี้แทงมากับหัวกับหางก็จะวิ่งมาหลุมกลาง นะครับครับจะสังเกตนะครับเมื่อสักครู่นี้ผมอธิบายการแก้สนุกชิ่งเดียวไปแล้วในแนวขวางของโต๊ะนะครับทีนี้มาแนวนอนฮะเราทราบอยู่แล้วว่าความกว้างของโต๊ะนะครับจากชิ่งนี้ ชิ่งขวาไปชิ่งซ้ายหกฟุตนะครับกึ่งกลางคือสามฟุตนะครับตำแหน่งขาวที่ผมตั้งไว้ผมจะแทงไปครึ่งหนึ่งของโต๊ะคือสามฟุตคือแนวใต้จุดดำนะครับ หลังจากขาวกระทบแนวที่จุดแดงที่ผมตั้งไว้แล้วเนี่ยนะครับตั้งไว้ตรงนู้นนะครับ ทิศทางขาวที่วิ่งจะวิ่งมาหาหลุมนี้โดยประมาณแต่ด้วยว่าที่ผมอธิบายไปแล้วในช่วงก่อนแรกๆตอนที่สามที่สี่เรื่องการย้อนสักราชถ้าเราแทงเบานะฮะขาวจะเข้าชิ่งนี้ก่อนถูกไหมฮะแต่ถ้าแทงแรงแทงเร็วขาวจะมาที่หลุมเดี๋ยวค่อยชมดูนะครับ ครับจะสังเกตนะครับวิ่งมาที่หลุมนะครับทีนี้อ่าถ้าสมมุติว่าลูกมันสนุกนะครับแดงอยู่แถวนี้ครับเป็นแนวเส้นตรงเดียวกับหลุมนะครับจะทำยังไงการแก้ชิ่งเดียวอ่าแล้วก็แทงไปที่ครึ่งครึ่งหนึ่งฮะกึ่งกลางระหว่างชิ่งนะครับอ่าอย่าแรงนักอย่าเบานักครับอย่าแทงไซส์นะครับ อ่าจะสังเกตนะครับถ้าสมมุติว่ามันเหลื่อมไปหน่อยครับไม่ตรงหลุมหรือขาดหลุมหน่อยนะผมอธิบายข้างต้นแล้วว่าก็ทดไปดิฮะทดจากนู่นมาหนึ่งลูกสนุกสองลูกสนุกหรือว่ามันเกินมาตรงนี้คุณก็ทดเกินจากกึ่งกลางของโต๊ะไปหนึ่งหรือสองลูกสนุกครับลองซ้อมดูครับไม่ยากอย่างที่คิดแล้วครับ
ใช่ครับ
อ่าไม่ไงไม่ยากอย่างที่คิด
ครับ และตั้งแต่สัปดาห์หน้าเป็นต้นไปนะฮะอาจารย์ต่ายก็จะมีเทคนิคการเล่นที่
นะ ใช่ครับ
ระดับสูงขึ้น
ครับ
แล้วก็ระดับที่ง่ายจนบางท่านคิดว่าลูกเนี้ยมันง่ายแต่จริงๆแล้วมันทำยาก
เพราะ อาจารย์ตายบอกว่าคิดไว้ตั้งนานผมหลุดไปอีกหลายเส้น
อ่า ฮะ <laughs> มีล่วงอีกเหรอ
เออนะอ่ะนะครับยังไงก็
โดนแน่เลย
ใครเป็นแฟนๆนะครับในช่วงของอาจารย์ต่ายยังไงก็นำเทคนิคนะครับการสอนของอาจารย์ต่ายไปฝึกซ้อมประจำครับคิดว่าน่าจะทำให้การเล่นสนุกเกอร์ของคุณนั้นดีขึ้นนะครับ
ครับ อืม ครับ ใช่ครับเพราะว่ากอล์ฟเนี่ยคือรถพาแต่สนุกเกอร์เนี่ย
ใช่ เพิ่มแต้ม
เพิ่มแต้ม
ใช่นะครับเพิ่มแต้มเพิ่มการ
ครับผม ใช่นะฮะเพิ่มตังค์ด้วย
อ่า
วันนี้ขอบคุณครับบริษัทปตทจำกัดมหาชนครับ
ครับขอบคุณการกีฬาแห่งประเทศไทยครับ
ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามนะฮะวันนี้บกจุ้ยคิวทองผมบีแหลมสิงห์ลาไปก่อนสัปดาห์หน้าเจอกันครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Oh dear me. Dear me. What a pot that is. That's as good as you will see on a snooker table.
固定吧，不至于敲到房子。对，先打进再说。他是要去敲一下的。哇，漂亮啊！这球。
What an effort. What an effort this is. This could be one of the great escapes. Absolutely incredible. He's tried it. What a shot!